ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
อุ๊ยขอโทษค่ะหล่นจนได้
โอ้โห ได้หนังสือมาเยอะแยะเลยนะ
พอดีกิ๊กแวะไปห้องหนังสือและสื่อธรรมะก็เลยได้หนังสือมาเยอะไปหน่อยเห็นน้องเล็กบอกว่าพี่ดาวกับคุณลุงและก็คุณลุงหมออยู่ที่ห้องนิพพานชิมลองค่ะ
อ๋อ คุณลุงหมอนะให้พี่ลองไตร่ตรองลองชิมนิพพานอยู่นะจ๊ะ
พี่ดาวอำกิ๊กเล่นหรือเปล่าคะเนี่ยกิ๊กงงตั้งแต่ชื่อห้องแล้วล่ะค่ะยังจะบอกว่าคุณหมอกับคุณลุงกำลังลองชิมนิพพานอยู่อีก
จริงๆนะ ว่าแต่กิ๊กเถอะเข้าใจคำว่านิพพานว่าอย่างไรล่ะ
นิพพานคือการตายคือการหลุดพ้นและไม่กลับมาเกิดอีกผู้ที่จะทำได้คือพระอรหันต์ค่ะ
เรื่องนี้น่าสนใจคุณหมอบัญชาครับตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ยก็คิดคล้ายๆกับกุ๊กกิ๊กพอโตขึ้นก็เรียนรู้ว่ามันไม่น่าจะใช่และจริงๆเป็นยังไงคุณหมอ
ความหมายของนิพพานก็คือการสงบเย็น จากกิเลสจากตัวจากตน เพราะฉะนั้นเนี่ยนิพพาน ในความหมายที่ดีที่สุดก็คือ เย็นจากตัวตน หรือถ้าจะตายก็คือตายเสียจากกิเลสไงครับ
บางคนก็บอกว่า ว่างด้วยหรือเปล่าว่าง
ว่างจากตัวตน
สงบ ว่างจากตัวตนสงบ
ว่างจากตัวสงบเย็นจากกิเลส ที่จะมากวนไม่ให้เราร้อนให้เราวุ่นวายอยากนั่นอยากนี่
ในหนังสือจุดหมายปลายทางชีวิตของท่านอาจารย์พุทธทาส ผมจำได้ว่าท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่า นิพพานเป็นสิ่งที่เปิดโอกาสเตรียมพร้อมอยู่เสมอ แต่จิตของเราเหมือนถูกห่อหุ้มจากกิเลส เปรียบคล้ายกับเมล็ดพืชที่มีเยื่อ มีเปลือกแข็งหุ้มสารสำหรับงอกอยู่แสงสว่างส่องเข้าไปทำให้เมล็ดงอกไม่ได้ ต้องลอกเปลือกแข็งนั้นออก จึงทำให้เราพบพระนิพพาน เหมือนกับท่านบอกว่าเราทุกคนสามารถเข้าถึงนิพพานได้
ท่านอาจารย์พุทธทาสค้นพระไตรปิฎกแล้วบอกว่าในพระไตรปิฎกเองเนี่ยก็บอกว่านิพพานเนี่ยมีหลายลักษณะ เป็นลักษณะคล้ายๆลอกปอกเปลือกทีละน้อยทีละน้อยท่านก็บอกว่ามีนิพพานชิมลองมีนิพพาน ชั่วขณะ แล้วถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเปลือกก็จะอ่อนแล้วก็จะกลายเป็นนิพพานที่ยาวขึ้นยาวขึ้นจนอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลาอย่างพระพุทธเจ้าไงพระองค์ท่านเนี่ยปรินิพพานเพราะว่าท่านเนี่ยนิพพานแบบเย็นไร้จากตัวตนตลอดทั้ง ทั้งพระองค์เลย
แสดงว่าอย่างเราก็สามารถจะลองชิมชั่วขณะก็ยังเกิดประโยชน์และค่อยๆชิมหรือลองไปเรื่อยๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับโดยท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่าชีวิตเราทุกคนเนี่ยมีชั่วขณะแวบหนึ่งที่เรารู้สึกเย็น ว่างจากตัวตนว่างอย่างกิเลสให้ขยายจากตรงนั้นแหละ
แล้วเด็กๆอย่างพวกเราเนี่ยสามารถเข้าถึงนิพพานได้หรือเปล่าคะ
โดยหลักการแล้วเนี่ยเด็กจะเข้าได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ เพราะเด็กเนี่ยจิตเนี่ย ยังสะอาดยังบริสุทธิ์ไม่เหมือนกับผู้ใหญ่ที่เต็มไปด้วย ตัวตนตัวกูของกูเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยทำได้ดีกว่ายิ่งถ้าเริ่มจากเด็กๆยิ่งชิมแล้วนิพพานดีกว่าผู้ใหญ่เยอะเลยครับ
เลยมีกำลังใจขึ้นนะทีนี้
ถ้าอย่างนั้นกิ๊กขอลองทำดูเลยนะคะ
ได้สิจ๊ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะ โดยนั่งในท่าที่สบาย แล้วก็หลับตากำหนดลมหายใจ